ฟังกูกับไอ้นัทอะเข้าใจป่ะคนอื่นไม่ต้องฟังแม่มหรอก
ไม่เข้าใจ
ผมจะเด้งคนแรก
นี่ไงพอ เนี่ยไงพอกูลงมาแล้วมึงไม่มีใครลงมาเลย
เออเออ
แม่ง
เกิดแล้ว
เป็นไอ้เหี้ย ไม่ไม่พี่มันอยู่มัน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 อยู่หน้ามาร์เก็ตพี่มันเกิดตัวหนึ่งนั่นน่ะ แกมันเกิดตัวหนึ่งแกมันเกิดตัวหนึ่งพี่ลงก่อน
นัทนัทไปเอาแคนลงมาเลยนะ
นี่ไง มึงลงไหมหมด
เข้าโพสเข้าโพสแล้วเข้าโพสแล้ว
นัทวิ่งวิ่งมากับพี่จำจากเด็ดได้เลยของ
ไอ้มันเกิดหลังมันเกิดหลังตัวหนึ่งมันเกิดหลังตัวหนึ่งเกิดหลังตัวหนึ่ง
เก้าสิบปีอ่ะ
มาโพสมาโพส
เอามาเลย พี่นิวมานี่พี่มาโพสที่อะไร
เอาตัวเดียวพอ
เดียวเออ
อ่าแล้วมันอยู่หน้าโพสคนเดียว
ตัวเดียวยิงไม่หลุมไม่หลุม
ไม่เห็น
มึงลุมมันก่อนเลยเนี่ย
เกิดสองแล้ว แคนรีบลง
แทนมันเยอะจังวะ
กูให้โอกาสเลยนะถ้าตอนนี้แพ้กูยกแคน
เหี้ยกูแตกไม่รู้กี่เซนแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยช่วยกูหน่อย พี่นาช่วยหน่อย
ไปถ้ามึงเหี้ยตายนะ
มาแล้วสัตว์เลยกูมาหาแกเดียว
แตก เก็บก่อนแคนมึงเก็บด่วน
มาแล้วพี่ หนึ่ง
ถอยมานี่ก่อน
อย่าอย่าไปกลัวดิ
ถอยมานี่ก่อน
เอาพี่ตามไปโรงพยาบาลพี่ตามไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เฮ้ยเขาหลังเขาหลังตัวเขาหลัง
โรงพยาบาลพี่ตามมาโรงพยาบาลพี่
แตกแตก
มาโรงพยาบาลดิ
ดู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 
ไก่เจ็บวะ
เอา
มาโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
นิวอย่าไปเปรี้ยวพี่นิวเดี๋ยวแตก
นิ้วอย่าเปรี้ยวนิ้ว เอาแม่งเลยป่ะนัด
เอาก็เอา
มาไหมสัตว์มามามา
ไปไปออกไปออกไปออกหน้าโพสก่อน ตายหนึ่ง กูไม่เก็บไม่ได้กูบอก
ไก่เจ็บนั้นนะไก่เจ็บ
ไม่เก็บไม่ได้
เอา
นัดที่เข้าแล้ว
สวยพี่สวยแคท ตายพี่ดับ ไอ้อยู่แล้วพี่อยู่
เข้านายไปยิงกับพี่ที่มั้งเนี่ย
ไม่เก็บไม่ได้พี่ดัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายเยอะพี่
หลังหลังหลัง
สวยพี่นิ้วสวยพี่
เฮ้ยผมแตกเซตนึงใครดูดได้บ้าง
ไม่ต้องเอาคืนหรอก แต่เสียไม่ได้มันแตก
เออ
ผมได้เซ็ต
ไกลเฮ้ยมันวิ่งหนีไปอู้ ตามกูมาดินะตามพี่มา
มึงตามพี่ตันขอเพิ่งมึงมึงแยกกัน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
พี่พี่ครับ
ดูนะแยกกันดู
เข้าบนได้นะ
ผมตามอยู่พี่
แยกกันดูมึงแยกกันดู
ยิงได้กูขอ
ว่ามัน ว่ามันบักแน่
พี่ขอเวียดิ
อะไรนะพี่
พี่ขอเวียดิ
ได้ครับได้ครับพี่
เอ้ยเอ็งเก็บไว้นะ
เอาไปเลยพี่
เก็บไว้เอ็งเก็บไว้ ขอคนที่มันมีเยอะๆ
พี่พี่พวกผมมันดิ้นเองอะพี่ พี่พับ
ฮะ
แฟนเขาของผมมันดิ้นเองอะ
ดูผมไปอ่ะ
โอเค
แตกเดี๋ยวมึงเจอเด้งเดี๋ยว
หนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เขาดูของผมไป อ๋อดูทำเนี่ยใครดูผมไปไม่เชื่อ
โคตรโหด
ไอ้เหี้ยที่เวลากูแตกกูไม่เคยได้คืนมึงไม่ต้องมาเอาจบเรื่องแค่นี้นะ
โคตรโหดกระโดดยิง
พี่นิวเก็บก่อนพี่เก็บก่อนพี่เก็บ มาเอาตัวกับผมพี่มาเอาตัวกับผมพี่นิว
ของผมมาที่ผมยิงแตกอยู่ไหนอ่ะหลอกัน
ผมผมผมแตกนิดนึงอ่ะผมยิงแตก
หลอพี่ที่ผมยิงแตกอยู่ไหนอ่ะ ที่ผมยิงแตกตรงเนี้ยพี่
บาลาด้ามึงเอาอะไรไปมึงเอามาคืนดิ
ไม่ได้ของผมยิงแตกตรงเนี้ยเอาไป
ไม่ไม่
ไม่ ของผมยิงแตกตรงเนี้ยใครเอาไปอ่ะแฟน
ไอ้กูกูกูรู้แล้วไอ้เหี้ยบาราบ้าเนี่ยมันโดมันเก็บไปกูรู้แล้วกูเห็นแล้ว
ใครนะครับไปของผมตรงเนี้ย
มึงมึงไอ้นั้นมันเซ็ตของเพื่อนทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย
ดูชื่อดิผมยิงแตกอ่ะ
เอ้ามันมันมีกี่เซตมึงยิงแต่แค่ศพเดียวมันมีกี่เซตอะเออ
มันมีมันมีเซตเดียว
มันมีสองเซตไอ้สัตว์
ผมดูไม่ได้สักเซตเลยของผมยิงแตกอ่ะ
ไอ้ยี่นี่แหละผมว่าในใจยี่นี่มันมันชื่ออะไร
ใช่ครับ
มันชื่ออะไร
ผมยิงแตกปั๊บเนี่ยเนี่ย
พี่ครับผมเห็นพี่พี่ผมเห็นเขาเก็บ
ผมผมดูไม่ได้เลยสักอย่างเลย
เนี่ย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 มาดูดิ
ไอพี่นิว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 เดี๋ยวผมเอามายิงเก๊กนะแป๊บนึง มึงมึงอย่าให้ใครมึงมึงอยู่ในโพสต์ให้หมดเลยนะ มึงอย่าให้ใครแอบเอาเซตไปทิ้งนะไอ้สัตว์ เข้ามาเลย
ผมเก็บไม่ครบด้วยเนี่ยอยู่ในแน่แน่ตรงนี้ตัวหนึ่งอะ
เข้าไปกูดี มึงมึงรู้ไหมมึงกำลังสั่งใครเนี่ย
พี่ดิ้นเหรอพี่ดิ้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่
นี่เฮียอะไรกูจะยิงเก๊ก เออ
อืมอยากรู้ว่าใครสงสัยกูนะไอสัตว์หรือเด้งแม่ โอ้มึงออกมาเพื่อเข้าไป
เฮียกูยิงแตกกูยิงแตกสี่กูได้มาสองเซตเองกูกะแล้วใครยิงแตกกูกะแล้วถ้าเกิดกูไม่เก็บกูไม่ได้สักเซต
ผมยิง
กูบอกแล้ว
ผมยิงแตกสองผมได้เซตเดียวเองเหรอพี่
ไอ้เหี้ยยิงแตกสี่กูได้มาสองเซตอะ
เออมันผมยิงแตกสองได้เซตเดียวสรุป
ห้าสิบเหรอห้าสิบเหรอ
ยิงแตกสองให้เจ็ดครึ่ง
กูจะไปอ่านป้ายศพให้หมดนะว่าใครยิงแตกกี่คน
เข้ามึงเข้ามาเข้ามามึงไปไหนตองมานี่
โคตรโหดกระโดด
ครับครับ
เข้าไปคนให้หมด
ยิง
อย่าอย่าบังอาจมา drop เซตทิ้งนะ ลงเฟซเลย มาแล้วพี่
เซเลปี
ลิปปี้นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปยิงเช็คพี่
เข้าไปข้างในออกมาเพื่อ
เฮ้ยพี่ผมเอาผิดพี่
เดี๋ยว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  พี่นิวพี่ยิงแตกกี่เซตพี่
อย่ายิง
อ๋อโทษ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 
ผมยิงแตกสองผมได้หนึ่งครบเนี่ย
อยู่เฉยๆดิมึงออกไปดิไอสัตว์ แรงห่าง โอเคแต่เดี๋ยวอย่าเก็บไอสัตว์เดี๋ยวกูเก็บไว้เอง
พี่พี่ผมมานะพี่
ยิงหน่อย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 
พี่
ยิงยิง
อยู่เฉย
พี่พี่ครับเมื่อกี้พี่ใครยิงผมแตกอยู่ผมมาเกะเอาของนะพี่
ของผมเซตหนึ่งผมยิงแตกผมเก็บทัน
ผมตาสองผมตาสองเซตอะ
อย่าตกใจ
นี่
โอ้ยนี่ไงสัตว์เวลสามกู
ผมยิงแตกครับฮัลโหล
นัดเวลสามผม ที่ผมแตกตรงนี้เข้ามาแตกคนแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉย
ตัวมาพี่
ผมผมไม่ผมไม่มีสักอย่าง
ใครว่าเมื่อกี้ใครแตกก็ดูชื่อดิ
ผมไม่มีสักอย่างพี่
ไม่โดนหรอกมันก็เพิ่งแตกไปตะกี้เอง มันอยู่มันอยู่มานานแล้วมันอยู่มานานแล้ว อ่ะเพื่อความไว้ใจ
หัว
เฮ้ยพี่พี่ช่วยด้วยพี่แทน เนี่ยพี่ผมมาแล้วอ่ะพี่
อันนี้ขอเองอะไรมั่ง
ฮะนี่แหละแล้วก็เวทอ่ะพี่
ไอ้ตามเนี่ยเองยิงได้กี่เซตสารภาพ
สองเนี่ยเนี่ยยิงยิงตรงนี้ได้เซตหนึ่งอะ ตรงตรงที่เราไปโถมมันตรงเนี้ย
ไม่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 แล้วมันมีกี่เซตในตัวนั้นน่ะ ทั้งทั้งที่กูเห็นแคนยืนดูดแท้ๆเลย
เอาของเราอะ ของผมอะ อ้าว เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยสองเซตอะหายไปไหน สองสองเซตครึ่งอะ
สองเซตของผมนะผมมีสองเซตอะ
มานี่
ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใหม่หาย
ของของตรงนี้เราอะ
จาน
มานี่ มานี่ดิเนี่ยเนี่ยกี่เซต
จาน เอฟซี
เซต
ฮัลโหลของผมมาแฟนฮัลโหล
หัวไม่ใช่หัวไม่ใช่หัวไม่ใช่
นี่ของ นี่ของผมมาสองเซตอะ ของผมมาสองเซต
หัวมันมีแค่นี้
ไม่มีกลมมีแต่วีเอ็นสองอันอะ
อยู่กับใครอะสองเซตอะของผมอะ อันนี้ของผมคนอะ
เวลาสิบเกิด ห้าสิบเกิดเต็มเลย
สองเซตพี่เซตหนึ่งอะพี่
เฮ้ยแคมมันเกิดแคมมันเกิดแคมมันเกิดตีกูมาตีกูมา พี่พี่พี่นิวตีหมดพี่นิวตีไปหมดพี่
พี่วีเอสผมอะ
ตีไปหมดแค่เราตีไปหมด
รถกูหายได้อ่ะ
ยิงมาเลยยิงเลยยิงแค่แดงนี่เลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้กูว่าไม่น่ายิงเช็คหรอกจริงๆ
เอาพี่นัทขอโทษพี่นัทขอโทษ
กูว่าแล้วกูกูไม่นั่นไงตาย มึงมาลองเป็นกูดิ
โคตรโหดกระโดดยิง
นี่ไง
กูว่าแล้วไม่น่ายิงเช็คเลย
เราบอกว่าถ้ามันเถอะไอ้เหี้ยเซ็ตเหี้ยพี่นิวที่เลยพี่ใครที่ใจดีเลย เซ็ตบาน เอาเป็นว่าใครเก็บไหมหรือยังไง
เฮ้ยพี่เนี่ยในพีเอสลงให้หมดเลยไหมพี่
กูเหนื่อยกับพวกมึงว่ะไอ้เหี้ย
รอรอรอ
ไม่ผมไม่เอาหรอกพี่ผมไม่เอาหรอก ผมเล่นดีๆผมไม่แตกหรอกพี่
มึงจัดเซตรอกูเลย
รอซันอ่ะ
มึงมาจัดเซตดิ ผมเจอ ไอ้เหี้ยวุฒมันก็ไม่ลง
งั้นไม่ต้องยิงเช็คใช่ไหม
วุฒ วุฒ มาจัดเซตโซนสองก่อนปะ เอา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 เป็นว่าถ้าเกิดถ้าเกิดใครใครเก็บไปก็คืนแล้วกันไม่คืนก็ไก่โดจบแหละ อย่าจบจบจบนะแค่นี้แหละรู้เรื่องเลยเรื่อง